ปฏิกิริยานิวเคลียร์ หรือกระบวนการที่นิวเคลียสเกิดการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบ หรือเกิดการสลาย และพลังงานที่มีการปลดปล่อยออกมาจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ จะเรียกว่าพลังงานนิวเคลียร์ นิวเคลียร์ฟิวชัน เกี่ยวข้องกับการหลอมรวมนิวเคลียสของสสารสองตัว ของธาตุเบาหรือนิวเคลียสขนาดเล็กเข้าด้วยกันเพื่อเกิดสารใหม่ที่หนักกว่าเดิม กระบวนการเช่นนี้จะทำให้เกิดการปลดปล่อยพลังงานในปริมาตรที่สูงที่มาก อย่างไรก็ตาม การที่จะเกิดกระบวนการนี้ได้ มันจะต้องการความร้อนในปริมาณสูง โดยสามารถจำแนกเป็น2รูปแบบ คือ นิวเคลียร์ฟิชชันและนิวเคลียร์ฟิวชัน นิวเคลียร์ฟิชชันเกิดได้ดีที่สุดกับไอโซโทปของธาตุหนักอย่างยูเรเนียม ปฏิกิริยาฟิชชันแบบทั่วไปเกิดขึ้นจากการยิงนิวตรอนอิสระเข้าไปในนิวเคลียสของไอโซโทปอะตอมหนักยูเรเนียม 235 นิวตรอนนี้จะถูกดูดกลืนเข้าไปในนิวเคลียสของอะตอม แล้วเปลี่ยนเป็นไอโซโทปยูเรเนียม 236 ซึ่งไม่เสถียร ผลลัพธ์ก็คือนิวเคลียสจะแตกตัวออกเป็นส่วนที่เล็กลง ที่เรียกว่าผลผลิตฟิชชัน และได้นิวตรอนอิสระเพิ่มขึ้น มวลรวมของผลผลิตเหล่านี้จะน้อยกว่านิวเคลียสตั้งต้น ประมาณ 0.1% และมวลจะไม่ได้หายไปไหนตามกฎของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ว่า E เท่ากับ mc กำลังสอง หรือพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาเท่ากับมวลที่หายไปคูณด้วยความเร็วแสงยกกำลังสอง ซึ่งมวล 0.1% นี่เองที่ถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน หลังจากการแตกตัวของนิวเคลียสแรกนี้ สิ่งที่เกิดตามมาขึ้นอยู่กับว่าปฏิกิริยานี้จะมีการควบคุมหรือไร้การควบคุม ปฏิกิริยาฟิชชันแบบมีการควบคุม นิวตรอนอิสระที่จะใช้ต่อไปจะถูกควบคุมด้วยแท่งที่สามารถดูดซับนิวตรอนได้ เช่น โบรอนหรือแคดเมียม นั่นก็หมายความว่านิวตรอนอิสระเพียงหนึ่งตัว ที่จะสามารถไปทำปฏิกิริยาต่อได้ ในอัตราพลังงานที่คงที่และปลอดภัย เช่น การทำงานของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในโรงงานไฟฟ้า สำหรับปฏิกิริยาฟิชชันแบบไร้การควบคุม นิวตรอนที่เป็นผลผลิตในปฏิกิริยาแรก สามารถก่อปฏิกิริยาออกไปได้ทุกตัว แล้วจะผลิตนิวตรอนและเกิดปฏิกิริยาฟิชชันต่อๆกันไป ซึ่งสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่แบบ exponential หรือจะเกิดเป็นระเบิดนิวเคลียร์ฟิชชันนั่นเอง ในส่วนของระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์หรือที่รู้จักกันในชื่อ ระเบิดไฮโดรเจน ที่มีอานุภาคร้ายแรงมากกว่า ระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์มี 2 ขั้นตอน โดยขั้นแรกเกิดปฏิกิริยาฟิชชันแบบลูกโซ่ ซึ่งปฏิกิริยาฟิชชันแบบลูกโซ่ จะถูกใช้เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาฟิวชัน ซึ่งทำให้เกิดการหลอมรวมของอะตอม การรวมกันของฟิชชันและฟิวชันนั้น จะปลดปล่อยพลังงานในปริมาณมหาศาล การระเบิดนิวเคลียร์สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตตายได้ทันที หรือเป็นพิษเฉียบพลันจากการปนเปื้อนของกัมมันตรังสี ท้ายที่สุดในพื้นที่บริเวณนั้น สามารถสร้างอันตรายให้กับมนุษย์ได้หลายปี และอาวุธนิวเคลียร์ยังคงเป็นอาวุธที่มีอำนาจร้ายแรงที่สุด ที่ถูกสร้างโดยน้ำมือของมนุษย์
I'm nuclear. I'm wild. I'm breaking up inside. A heart of broken glass, deep deep inside the abandoned child.